เพราะนั้น ในตัวเทรนรองราคา ได้ส่งสัญญาณการเบรกออกมา เพราะนั้นอาจจะไปเดินตามเทรนหลักครับ อาจจะเล่นในกรอบนี้ไปก็ได้ครับ หรือวิ่งตามเทรนรองแบบ เทรนเล็กไปเลยนะครับ แบบนี้ขึ้นไปเป้า 156 ก็ได้ครับนะเพราะนั้นตอนนี้มองอยู่ 2 กรณีครับว่าจะไปแบบนี้หรือจะไปแบบนี้จะวิ่งแบบไหน จะวิ่งแบบ over หรือจะวิ่งแบบค่อยๆไปเหมือน UJ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับตอนนี้ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 13 กันยายน 2564 เราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ค่าเงินหรือ Forex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับบนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ต่างๆก็สามารถกดลิงก์ ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ มาเข้าสู่ในเนื้อหาของบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ดีกว่าครับก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของ EU นะครับเดี๋ยวในภาพรวมต่างๆของแต่ละตัวหากใครที่ยังไม่ได้รับชมบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์ยังไงก็ไปรับชมกันเอาไว้ด้วยนะครับ มาในส่วนของ EU ครับ EU ตอนนี้ มองภาพรวมก่อนครับ ภาพรวมยังเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับทีนี้ราคาขึ้นมาติดบริเวณนี้ครับนะเทรนนี้คิดว่าเทรนนี้น่าจะเอาอยู่ละ พอเทรนนี้เอาอยู่นะครับเพราะนั้นอาจจะมองกัน อาจจะมีการทดสอบได้นะครับอาจจะขึ้นมาทดสอบก็ได้หรือถ้าเกิดไม่ขึ้นมาทดสอบครับตอนนี้ผมวางเทรนรองเอาไว้นะครับที่คิดว่าราคาจะเล่น กับเทรนนี้จริงๆเทรนนี้ได้วางมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็ราคาหลุดขึ้นมานะครับขึ้นมาทดสอบตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเอาอยู่ด้วยเช่นกันเพราะนั้นตอนนี้มองอยู่2กรณีครับราคาอาจจะยกมาพักตัวแถวนี้ได้นะครับแล้วก็ run trend ตรงนี้ลงมาหรือถ้าเกิดวิ่งแบบ strong เลยวิ่งแบบ strong เลยคือวิ่งลงมา 1.16 เลยนะครับได้ไหมได้เช่นกันครับต้องอาจจะต้องใช้ time frame เล็กในการช่วยเทรดนะครับอย่างเช่น4ชั่วโมงนะครับหรือ1ชั่วโมงในการช่วยเทรดหาจังหวะเล่นครับนะก็ มองแล้วราคาคิดว่าน่าจะเอาอยู่ละแต่ราคาจะ rebound พักขึ้นมาก่อนหรือเปล่าต้องตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นตอนนี้มองแล้วว่าราคาติดบริเวณนี้ครับนะเพราะนั้นมีโอกาส rebound มีโอกาสกลับลงมาทดสอบ 1.16 อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นตามเทรนนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเล่นตามเทรนนี้นั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยน megatrend ได้เช่นกันนะครับอาจจะหลุดลงมาด้านล่างเลยแบบนี้ก็ได้ครับ ยังเป็นไปได้นะครับนะนี่จะเป็นมุมมองสำหรับ EU ครับผม มาดูในส่วนของ UJ นะครับ UJ ภาพรวมอย่างเคลื่อนตัวแบบนี้ครับ sideway ในกรอบ นะภาพรวมคือ sideway ในกรอบนะครับแต่ว่าในระยะแบบช่วงกลางๆนะครับช่วงนี้ก็คือ sideway ในกรอบแคบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปมอง time frame แบบ4ชั่วโมงชั่วโมงหาจังหวะเข้าซื้อกันรับซื้อโซนแถวนี้ครับ นะแล้วก็โซนด้านบนสามารถที่จะ short เก็บในโซนได้เช่นกันนะครับเล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ มาที่ในส่วนของ GJ ครับ GJ ระวังสักนิดหนึ่งนะครับแม้ว่า จะถูกขาย ออกมาในเมื่อวันศุกร์ที่ราคาเบรกขึ้นมาครับ เบรกขึ้นมาแล้วก็ถูกขายกลับออกมา ทำตัวเหมือนเป็น false breakout แต่จริงๆแล้วจริงๆราคาพฤติกรรมไม่ควรที่จะ over มาแบบนี้นะครับเพราะนั้นมีโอกาสเปลี่ยนจริงได้ครับแต่ว่าอาจจะเป็นไม่ใช่จังหวะนี้ในการเปลี่ยนอาจจะมาเปลี่ยนจังหวะวันนี้ก็ได้ครับหรือพรุ่งนี้ก็ได้ครับ นะเพราะนั้นต้องติดตามครับราคามีการเบรกออกมาแบบนี้เนี่ยน่าสนใจครับน่าติดตามว่าราคาจะมาเล่นตามเทรนหลักนะครับอันนี้คือเทรนหลัก นะนี่คือเทรนหลักครับนี่คือเทรนรองเพราะนั้นในตัวเทรนรองราคา ได้ส่งสัญญาณการเบรกออกมา เพราะนั้นอาจจะไปเดินตามเทรนหลักครับ อาจจะเล่นในกรอบนี้ไปก็ได้ครับ หรือวิ่งตามเทรนรองแบบ เทรนเล็กไปเลยนะครับ แบบนี้ขึ้นไปเป้า156ก็ได้ครับนะเพราะนั้นตอนนี้มองอยู่2กรณีครับว่าจะไปแบบนี้หรือจะไปแบบนี้จะวิ่งแบบไหนจะวิ่งแบบ over หรือจะวิ่งแบบค่อยๆไปเหมือน UJ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามครับตอนนี้ ก็ให้น้ำหนักไปในทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับน้ำหนักคือจะเล่นกับเทรนหลักละแต่ว่าจะเล่นแบบไหนเล่นแบบวิ่งเลยหรือเล่นแบบออกข้างนะครับนี่จะเป็นมุมของ GJ นะครับมาดูในส่วนของปอนออสครับปอนออสเนี่ยจริงๆราคาเทลงมาพอสมควรนะครับแล้วก็ถูกซื้อกลับมาเยอะ นะนี่อาจจะมีการ sideway กลับลงมาได้นี่ระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะ sideway ในกรอบนี้ก็ได้นะครับพฤติกรรมเหมือนแบบนี้ครับแต่ในครั้งนี้น่าสังเกตนิดหนึ่งครับมันเบรกต้านตัวนี้ขึ้นมานะครับพอเบรกต้านขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งยาวครับวิ่งคืนเลยคือวิ่งลงมาแล้วก็วิ่งคืนเลยเป็นเหมือน V shape อันนี้ระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องใช้ตัวเทรนของ4ชั่วโมงในการไล่หรือ1ชั่วโมง ในการ follow จังหวะตัวนี้ครับขึ้นมานะครับเป้าด้านบนครับ 1.90 ครับสำหรับปอนออสนะครับเดี๋ยวต้อง ติดตามครับว่าถ้าเกิดมองที่เทรน4ชั่วโมงเนี่ยจะเอาอยู่ไหมจริงๆผมก็ได้ตีไว้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เนี่ยครับสำหรับเทรนของ4ชั่วโมงนะครับก็ต้องดูว่าลงมาแถวเนี้ยรับแล้วอยู่ไหมรับแล้วอยู่แล้วยกตัวต่อเนี่ยมีโอกาสไหลขึ้นไปเลยครับ 1.90 นะอันนี้น่าติดตามครับสำหรับปอนออสนะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดเทรนตัวนี้ออกมาก็จบครับลงมาเล่นกลับลงมาเล่นด้านล่างที่ 1.85 นะครับ นะ มาดูในส่วนของออสนิวซีแลนด์กันบ้างครับออสนิวซีแลนด์ราคา ค่อนข้างที่จะ strong พอสมควรตอนนี้ที่ผมมองเห็นอยู่ราคาเริ่มส่งสัญญาณนะครับเมื่อของวันนี้แหละภาพของวันนี้นะครับคือเริ่มติดครับ ยกตัวขึ้นมาแล้วติดนะเพราะนั้นอาจจะเล่นกับตัวเทรนนี้ไปเลยครับ channel นี้ไปเลยเล่น channel นี้ไปเลยครับ นะแล้วคือมันเคลื่อนตัวแบบค่อนข้าง strong นะครับผมซูมเข้ามานิดหนึ่งนะครับ นะก็เนี่ยครับเทรนตัวนี้นะครับคิดว่าจะราคาจะเล่นลงมาแบบนี้ไปเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับแต่ถ้าเกิดเบรกกลับขึ้นมาก็จบครับ นะราคานั้นหมายความว่าอาจจะมีการพักฐานแล้วครับซึ่ง ออสนิวซีแลนด์เนี่ยต้องระวังให้ดีนิดหนึ่งนะครับใครเล่นแบบ short แล้วโอ้ยราคาลงอย่า short เพลินครับผมจะเปิดภาพนี้ให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ week นะครับนะ เนี่ยครับมันอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้ครับ อยู่ๆแล้วมันกระชากไปเลยนะครับระวังให้ดีสักนิดหนึ่งอย่าถือกันเพลินอย่าเล่นกันเพลินวาง SL วางอะไรให้ดีกันด้วยนะครับสำหรับออสนิวซีแลนด์นะมาดูยูโรนิวซีแลนด์กันบ้างครับยูโรนิวซีแลนด์ผมมองว่าราคาเนี่ยจริงๆอะเบรกตัวนี้ออกมาครับนี่คือฐานของสัปดาห์นะครับฐานของสัปดาห์พอเบรกมาแล้วเป้าหมายราวๆ10,000 จุดเลยครับด้านล่างเฮ้ยวิ่งขนาดนั้นเลยเหรอไปดูพฤติกรรมเดิมของมันสักนิดหนึ่งนะครับผมเปิดภาพของเดือนให้ดูนะครับ ภาพของเดือน อ่ะผมเปิด week ก็พอละ week ก็น่าจะเห็นละอ่ะนะครับภาพ week เนี่ยเวลาที่มันเบรกนะครับเห็นเวลามันเบรกนะครับมันวิ่งเนี่ยตรงเนี้ย10,000 จุดครับเนี่ยนี่ก็เบรกอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับลงมาเล่นกับด้านล่างครับแถวแถว 1.5 ได้นะครับ 1.50 นะเพราะนั้นตอนนี้น่าติดตามครับน่า follow ครับมันมีโอกาสที่จะวิ่งแบบเนี้ย เหมือนรอบก่อนที่มันเบรกลงมานะครับแต่เดี๋ยวต้องติดตามอาจจะมาติดตรงนี้แล้วกลับตัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับต้องมองใน2มุมนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของยูโรนิวซีแลนด์ครับใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้ บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยและเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดบทวิเคราะห์ต่างๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มกับเรากันได้ครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่างวิดีโอแล้วก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็เข้าฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อน นะใครที่รับชมผ่านทาง YouTube ไว้เจอกันใหม่บทวิเคราะห์หน้านะครับใครที่อยู่ในกลุ่มเดี๋ยวไปอัปเดตเพิ่มเติมกันครับขอบคุณครับ